เร็วทุกคนเราต้องรีบขึ้นไปด้านบน ตอนนี้ดูเหมือนว่าลาวามันกำลังจะขึ้นมาแล้วนะ โอเค easy โอ้ดูสิคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในแบบ ลาวานะ ซึ่ง เราต้องเอาตัวรอดจากลาวาที่กำลังจะท่วมโลกให้ได้ครับ นี่คือเมืองอะไรอ่ะอุ้ยหอคอยว่ะแล้วจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ๋อปีนตรงนี้ครับเร็ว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  easy ว่ะผมว่ามันกระจอกนะ ง่ายว่ะ เชี่ยเป็นคิงคองเลยครับดูดิ ลาวามาแล้วเพื่อนๆระวังตัวด้วย มันต้องมียากกว่านี้ดิใช่ไหม โอ้ยมันขึ้นลาวาขึ้นมาสูงมากเลยอะ โอ้คือนึกว่ามันจะขึ้นมาถึงนี่ครับ ผมอยากรู้ว่ามันกี่ด่านนะเชี่ย บันไดแห่งความสุขบันไดสายรุ้งรีบขึ้นลาวามาแล้ว เราวิ่งขึ้นมาเป็นคนแรกที่ดูกันคือแบบ skill การเอาตัวรอดในเกมผมนี่คือแบบ เต็ม10อ่ะ วู้ดูลาวาดีกว่าครับ นี่คือเราอยู่ในโลกที่ลาวามันกำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาครับ มันจะต้องกระโดดหรือเปล่า โอ้ขึ้นมาถึงปิ่มเลยดูดิ ปิ่มเลยอ่ะ อุ้ยมีด่านเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่ต้องรีบขึ้นแล้วครับผม ผมไม่อยากตาย เร็ว ลาวามาแล้ว โอ้ยด่านมันง่ายแบบว่าผมว่าโอ๊ยแต่ว่ามันก็ดูขึ้นยากเหมือนกันนะดูดิมีคนโดนลาวากินครับเจ้าหญิง กับฝาแฝดของผมมีคนนึงเร็ว ฝาแฝด เฮ้ยฝาแฝดกูตายแน่เลยเนี่ย วินี่ด่านอะไรอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วมันเป็นเกมเลยอันเนี้ย นี่เป็นเหมือนตะลุยด่านเลยเฮียตกก็แตกอ่ะ ลาวามาแล้วจ้ะน้อง ผมไปก่อนละไอ้เฮียกูเจอกัน เฮ้ย เอ้ย เกือบ แล้วโอ้โหแม่งสกัดดาวรุ่งนะครับ โอเค เรารอดว่ะ เกมแม่งมีซื้อสัตว์ด้วย ไม่รู้ว่าสัตว์มันมีไว้ทำอะไรนะโอ้ยที่ด่านนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยด่านนี้เฟี้ยวว่ะ เอาดิเอาดิกูไปละเจอกันพวกมึง กูไปละโอเคกูถึงยอดอย่างไวอะเฮ้ย skill การเอาตัวรอดจากลาวาผมค่อนข้างพิ้วอยู่นะคือแบบว่า ไอ้ถ้าในโลกความเป็นจริงกูอาจจะตายคนแรกอะแต่ถ้าในเกมอะคือ ตายเอากูลงยากอยู่อะแค่นั้นแหละนะครับนะ เฮ้ยชี่มันว่ายลาวาเลยปะมันใครวะเนี่ย Terminator วะเนี่ย อุ้ยคืออะไรอะด่านนี้คืออะไรอะ เฮ้ เราต้องหาห้องที่ถูกต้องให้ได้เหรอ เฮ้ยอีห้องนี้ผิดทุกคนอย่าเดินตามมา โอเคเจอทั้งขึ้นแล้วโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ เรามาผิดทางทุกคนอ๋อไม่ผิด เชี่ยนึกว่าเราจะตายห่ากันหมดตรงนี้ครับนึกว่ามันมีขึ้นไปสูงได้อีกนะ เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงไก่ขันวะ โหนี่เล่นมาหลายด่านแล้วนะมีด่านค่อนข้างเยอะครับซึ่งผมเนี่ยน่าจะเป็นตัว top เซิร์ฟอะเยสเคคือแบบว่าขึ้นมาคนแรกตลอดอะไรเงี้ยคือแบบ skill การตัวรอดระดับ10 ดาวครับ ไป ต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะเอา ชิบหายแล้ว skill การเอาตัวรอดกูครับ เราขึ้นไปอีกได้ไหมอะ เฮ้ยจะตก เหี้ยเกือบตกอ้าวเหี้ยมีคนตกไปแล้วครับ ด่านนี้คือด่านอะไรอ่ะบ้านบอลเหรอ คืออะไรวะไม่รู้นะครับ น่าจะนำมันง่ายจังเลยอ่ะหรือมันวนกลับมาด่านกากๆเราวะ แล้วบอลสีข้างล่างคืออะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วไอ้ที่นี่เขาแจกเงินอะไรอ่ะ นี่กูเจอเศรษฐีในยุคที่ลาวาระบาดอ่ะเนี่ยเชี่ยมันรวยขนาดมันเอาเงินมาโปรยใส่ลาวาเลยวะ มึงใครเนี่ยสุลต่านเหรอ ด่านเยอะจริงครับผมว่าเฮีย ด่านเยอะเนี่ยแต่ว่ามันง่ายมากเลยนะคือกว่าลาวามันจะขึ้นมาเนี่ย ไอ้เฮียคือกูแบบว่าวิ่งขึ้นปูดปลายไปด้านบนละเนี่ย แล้วผมก็มาถึงคนสุดท้ายคนแรกแล้วนะครับดูดิ skill การเอาตัวรอดกูแบบว่า max level อ่ะ เฮ้ยขึ้นไปบนสายรุ้งได้ด้วย เฮ้ย เฮียขึ้นบนสายรุ้งได้ครับ รีบเข้าปราสาทเร็ว ไอ้พวกรวก ขึ้นเลยกูคนแรกอีกแล้วแน่นอน เจ้าชายมักขึ้นไปถึงคนแรกอยู่แล้วนี่ไง เฮ้ยมันขึ้นธงได้ไงวะ เฮียมันโกงวะนะ ไม่ขึ้นด้วยครับไม่ยอมเอาเดี๋ยมึงอยู่สูงกูต้องสูงมั่งไอ้สัตว์ แข่งก็โดดแล้วมันพูดได้ด้วยวะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะบ้านหินเหรอไอ้เหี้ยจะทำไงอ่ะ ต้องขึ้นสักหลังอ่ะไอ้ที่ดูทรงแล้ว โอเคโอ้ยเกือบ ทันเวลาพอดีนะ ไอ้เหี้ยผมขึ้นหลังเตี้ยไปวะวะ ใช่แน่นอนกูบอกแล้วว่าใช่กูคิดเอาไว้ว่าใช่โอเคเกือบตาย เตี้ยไปครับเมื่อกี้ครับ ร่างกายผมได้สัมผัสกับลาวาครั้งแรกหลังจากที่เล่นมา10 กว่าด่าน ผมมีตังค์ซื้อสิงโตแล้ว ผมซื้อสิงโตดีกว่า ดูดิมีสิงโตเดินตามเหี้ยโคตรเฟี้ยว ไอโบนะครับนะ ไป สิงโตลูกพ่อ มันเพิ่มอะไรป่าวะสิงโตเนี่ย ดูเหมือนผมยิ่งไวขึ้นว่ะ จริงๆไม่น่าจะให้ผมขี่สิงโตนะอุตส่าห์ซื้อมาตั้ง100,000นะครับน่าจะให้กูขี่ซะหน่อยนะ มันคงเฟี้ยวน่าดูได้ให้ผมขี่อ่ะ แต่แม่งขี่ไม่ได้นะครับ ที่ไหนนี้มันอย่างสูงเลยอ่ะ อะไรต่อเนี่ยอุ้ยเอา อะไรอะฮอไอ้เหี้ยใครขี่ฮอไอ้สัตว์ ทำไมฮอมันลอยขึ้นมา โอ้ยที่ด่านมันเยอะจริงว่ะ อันนี้จะขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแปลกๆแล้วนะครับ เฮ้ยอ๋อโอ้กูต้องขึ้นตรงนี้โอ้โห เฮียเกือบเสียค่าโง่ไปขึ้นตรงกลางครับ แค่มันขึ้นตรงนี้ก็จบแล้วนะ โอ้โหเกือบแล้วมึง ยำ ยัมมี่เหรอแปลว่า yummy เหรอที่มันพูดเนี่ย ยำป้ามึงอะคืออะไรอะอุ้ยเราสามารถเลือกใช้ได้เหรอ อ๋อ skin เว้ย ยี่สามารถเปลี่ยน skin ได้ฟรีว่ะโอเคไอ้เหี้ยแล้ว skin กูสีเขียวเหมือนกับตัวด้วยนะครับนะ นี่คือเขาวงกตที่เราต้องหาทางไปสู่ยอดด้านบนให้เร็วนะครับเพราะลาวากันมาแล้ว โอเคแล้วกูถึงคนแรกไงโอเคป่ะ easy ขึ้นไปด้านบนอีกไหม มันจะถึงด้านบนอีกไหม เออต้องขึ้นไปข้างบนอีกครับ ไว้ใจลาวาไม่ได้นะเฮียแล้วตัวกูดิ อันตราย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 เอเรียนเอเรียน เรามายังเป็นมิตรเอามา มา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 อันตรายอันตรายอันตรายรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปเมเดเมเดเมเด นี่เราคือคนสร้างพีระมิด พีระมิดเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ไป easy เฮ้ คนแรกครับผมไอ้กล้วยทอดมาคนแรกป่ะ อุ้ยนี่ดูด่านเป็นจริงเป็นจังมากเลยคุณผู้ชม ไป เป็นจริงเป็นจังแล้วเหรอมึงกูเจอกูผมชอบนักละไอ้จริงจริงจังๆเนี่ย พอได้แข่งขันหรือได้ขึ้นเป็นผู้นำเนี่ยมันเท่นะครับนะมากับสัตว์เลี้ยงใหม่มังกรคู่ใจเฮ้ยมีดาวด้วย ทำอะไรได้วะเนี่ย เหี้ยดาวหลอกลวงนะครับนะไม่เห็นได้เลยนะครับ ผมว่าด่านมันมีเยอะก็จริงนะแต่ว่าเกมมันไม่ได้ท้าทายขนาดนั้นไงเนี่ยลาวายังไม่ขึ้นเลยนะครับไอ้ที่กูขึ้นมาถึงชั้น2แล้วอะ มันมีแบบว่าโหมดแบบว่าลาวาขึ้นไวขึ้นด่านมันไต่ยากขึ้นไหมผมอยากเห็นนะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคือผมเล่นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกมัน easy เกินไปสำหรับผมนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามมาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดี ครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.